คุณครูองุ่นบัวเอี่ยมและคุณครูฟุ้งบัวเอี่ยมนะครับถือว่าเป็นคุณครูดนตรีผู้ใหญ่ที่มีความสนิทสนมกับที่บ้านเป็นพิเศษครับเป็นเสมือนญาติเลยทีเดียวครับตั้งแต่เด็กๆผมก็จะเห็นคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยแวะเวียนมาที่บ้านเสมอๆนะครับคุณพ่อของผมอาจารย์นิคมสาคริกก็จะเรียกคุณครูองุ่นว่าน้างุ่น แต่เรียกครูฟุ้งว่าครูฟุ้งน้างุ่นกับครูฟุ้งนะครับซึ่งแตกต่างกับนักร้องอีกท่านหนึ่งซึ่งเข้ามาที่บ้านบาทในเวลาใกล้เคียงกันคือครูประชิดนะครับคุณพ่อผมจะเรียกว่าพี่ประชิด แล้วก็น้าภพคือครูสมภพขำประเสริฐนะครับก็เป็นการลำดับญาติกันซึ่งก็อาจจะงงๆอยู่นะครับว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายเป็นพี่ผู้หญิงเป็นน้าอะไรต่างๆเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ มีภาพติดตามีภาพประทับใจเกี่ยวกับคุณครูองุ่นและคุณครูฟุ้งในหลายๆวาระครับ เวลาท่านมาที่บ้านสำเสนหรือที่ตั้งของมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะในปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่ท่านก็จะพอมาถึงก็จะเรียกถ้าเราอยู่กันเองเนี่ยท่านก็จะเรียกอีนางเอ้ มานี่หน่อยอะไรหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าคุยเป็นทางการคุณครูองุ่นก็จะเรียกผมว่าคุณเอ้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่ถึงแม้ท่านจะมีอาวุโสมากกว่ามากมายแต่ว่าท่านก็เป็นคนที่ให้เกียรติคนที่ ด้อยอาวุโสกว่านะครับก็ถือว่าท่านรู้ว่าในขณะเวลาใดควรจะมีกาลเทศะอย่างใดนะครับเวลาท่านมาท่านก็จะมาพูดคุยกับคุณย่าคืออาจารย์บรรเลงเนี่ยสม่ำเสมอเลยไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีครับแต่คือเรื่องสัพเพเหระเสมือนญาตินะครับก็ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันมากมายโดยเฉพาะถ้าในวันไหนที่อาจารย์คุณหญิงชิ้นคุณย่าชิ้นมาค้างด้วยเนี่ย ก็จะกลายเป็นเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยครับที่ได้มาพูดคุยกันรื้อฟื้นกันหลายๆครั้งก็มีการบันทึกเสียงไว้มีการบันทึกวิดีโอไว้ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็เป็น ภาพจำแรกๆที่ผมเห็นครับจนกระทั่ง เกิดมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงขึ้นในปี 2524 หลังจากนั้นก็มีการไหว้ครูที่มูลนิธิทุกๆปีครับแล้วก็วงดนตรีที่เป็นวงใหญ่เลยที่จะยกมาบรรเลงที่นี่ในวันไหว้ครูก็คือวงของคุณครูฟุ้งและครูองุ่นนั่นเองครับซึ่งภายหลังในปีหนึ่งคุณครูฟุ้งและครูองุ่นก็ได้มาขออนุญาตคุณย่าชิ้นนะครับอาจารย์คุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงเพื่อที่จะตั้งชื่อวงดนตรีของท่านว่าศิษย์สอนทองนนทบุรีครับมีการทำป้ายต่างๆมาใหญ่โตเลยผมยังจำได้มีถ่ายรูปไว้ด้วยครับก็ถือว่าท่านเป็นคนที่มีมารยาทมากในการที่จะนำชื่อของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะไปใช้ในทางใดก็ตาม จริงๆแล้วชื่อของวงศิษย์สอนทองหรือคำว่าสอนคำว่าสุวรรณต่างๆเนี่ยได้แพร่กระจายไปตามวงดนตรีต่างๆโดยเฉพาะใน ภาคกลางนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็ด้านหนึ่งก็หมายถึงเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ได้สืบทอดที่ได้กระจายแยกย้ายออกไปจาก สายศิษย์ของสำนักบ้านบาทหรือของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั่นเองครับศิษย์สอนทองนนทบุรีก็เกิดขึ้นในวาระนั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ 30-40 ปีแล้วที่ได้ดำเนินการอย่างเข้มแข็งนะครับ อีกวาระหนึ่งที่ผมจำได้ก็คือ คุณครูองุ่นเนี่ยท่านได้ทำอังกะลุงราว แล้วก็นำ ถวายสมเด็จพระเทพในขณะนั้นนะครับ ซึ่งก็อาจารย์คุณหญิงชิ้นก็เป็นผู้ที่พาเข้าไปนะครับ มีอาจารย์ขำคมเข้าไปด้วยนะครับ คุณครูฟุ้งเข้าไปด้วยนะครับ ก็มีหลายๆคนมีบันทึกภาพไว้ก็ได้เห็นว่า ในด้านหนึ่งนอกจากการที่เป็นนักร้องเสียงดีแล้ว ท่านก็ยังเป็นช่างด้วย และไม่ใช่เฉพาะช่างเครื่องดนตรีครับ สารพัดช่างเลยจริงๆที่คุณครูองุ่นทำนะครับ พอพูดถึงช่างครูฟุ้งก็เป็นช่างฝีมือที่สำคัญคนหนึ่ง แล้วก็ผลงานของครูฟุ้งเนี่ยถือว่าได้รับการแพร่หลายและมีคนเห็นมากมายครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นผลงานของท่าน นั่นคือภาพของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะที่ทำพิธีไหว้ครูในปีหนึ่งที่บ้านบาทครับ ท่านนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประรำพิธีนะครับ จะสังเกตว่าในสมัยนั้นเนี่ย บ้านดนตรีก็จะไม่มีเสียงครูเข้าประกอบพิธีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นโขนละครเป็นหลักนะครับ ก็แต่ปรากฏว่าก็จะมีสัญลักษณ์ของครูที่เป็นเทพเทวดาทั้งหลาย พระปัญจสิขร พระวิษณุกรรม พระพิราพอะไรต่างๆเหล่านี้ทำเป็นพานพุ่มดอกไม้ครับ นั่นเป็นฝีมือของคุณครูฟุ้งบัวเอี่ยมครับ ซึ่งผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังว่าในวันศุกร์ดิบนะ คุณครูฟุ้งก็จะมาพร้อมทีมงานทั้งหลาย แล้วก็นำอุปกรณ์ต่างๆ เอาดอกรัก เอาดอกอะไรต่ออะไรต่างๆมาปักกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบูชาครูอย่าง สม่ำเสมอเลยครับ แล้วถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับ ฉากหรือว่าลักษณะของการปักดอกไม้ของครูฟุ้งเนี่ยก็ไปปรากฏในภาพยนตร์เรื่องโหมโรงด้วยครับ เป็นฉากเล็กๆตอนที่เปิดตัวบ้านบาท แล้วก็มีเครื่องดนตรีกำลังเข้ามาที่บ้านบาท จะมีมุมผ่านนิดนึงที่เห็นว่ามีประดำไหว้ครู ทีมงานของโหมโรงก็ใช้รูปแบบของคุณครูฟุ้งครูองุ่นนี่แหละมาทำเป็นพานพุ่มดอกไม้เพื่อประกอบพิธีไหว้ครูนั่นเหมือนมากเลยทีเดียวครับ เห็นเพียงเสี้ยววินาที เท่านั้นเอง แต่ว่าก็ถือว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณครูฟุ้งครูองุ่นได้ฝากไว้เป็นหลักฐานสำคัญอันหนึ่ง ซึ่งส่งต่อกันไปครับ หลังจากที่ เรื่องของการเข้าถวายอังกะลุงราวสมเด็จพระเทพแล้วนะครับ ในขณะนั้นนะครับ หลังจากนั้นที่ผมจำได้ก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในปี 2551 ครับเราจัดงาน อังกะลุงกรุงสยามครบ 100 ปี ซึ่งเป็นปีเกิดของ คุณย่าผมครับอาจารย์บรรเลงศิลปะบรรเลงสาคริกเราจัดกันที่ ประสานมิตรครับแล้วก็แน่นอนเมื่อเป็นเรื่องของอังกะลุงแล้วเราก็ทำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ ดนตรีไม้ไผ่หลายๆอย่างนะครับคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมท่านก็ได้เป็นผู้ที่ให้ความรู้ในหลายๆด้านเลยครับไปสัมภาษณ์ท่านไปถ่ายวิดีโอไว้ด้วยแล้วก็ในงานนั้นคุณครูองุ่นก็ได้นำแคนวงมาบรรเลง ในวาระนั้นด้วยครับปี 2551 ครับหลังจากนั้นที่ผมจำได้นะครับก็ จะมีการบันทึกเสียงเป็นทำเป็นซีดี 7 ชุดนะครับซึ่งเรียกว่าเสียงของแผ่นดินตอนนั้นแกรมมี่เป็นผู้ที่สนับสนุนนะครับผู้ที่บรรเลงดนตรีก็ถือว่าเป็น นักดนตรีในสายของบ้านบาททั้งสิ้นครับก็แล้วเพลงทั้งหลายก็เป็นเพลงของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะทั้งสิ้นนะครับคนระนาดเอกครูสนอหลวงสุนทรครับคนระนาดทุ้มมีครูอุทัยแก้วละเอียดครูประมวลอัตชีพคนค้องมีครูสุบินจันแก้วครูหยดผลเกิดครูฉลากโพสารต้นครับคนปี่เราได้ครูไพฑูรย์อุณหกะครับเป็นรุ่นหนุ่มมาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับคนฉิ่งคืออัญชุลีจันแก้วลูกคุณครูสุบินครับคนกลองก็มี ครูเทอมสมานมิตรครูอภิธานสมานมิตรนะครับบันทึกเสียงที่ห้องบันทึกเสียงแฮนด์แอคมี่จรัญสนิทวงศ์27ครับ แล้วก็นักร้องมี2ท่านที่มาร้องก็คือครูประชิด ขำประเสริฐแล้วก็คุณครูองุ่นบัวเอี่ยมครับซึ่งท่านเป็นศิษย์ร่วมสำนักกันแต่ว่าทางร้องก็จะต่างกันนะครับซึ่งก็ทำให้เห็นว่าเวลาครูผู้ใหญ่เนี่ยหรือคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยให้วิชาความรู้กับใครท่านก็จะดูความสามารถดูทุนของแต่ละคนที่มีด้วยนะครับตอนนั้นก็บันทึกเสียงออกมาเป็นซีดีทั้งหมด7ชุดครับน่าจะคิดว่าพอจะหาได้อาจจะมีเป็นไฟล์ใน YouTube แล้วต่างๆเหล่านี้นะครับหลังจากนั้นครับ มีงานสำคัญอะไรต่างๆเหล่านี้อีกที่สำคัญมากๆเลยคือเมื่อ 40 ปีที่แล้วครับครบ 40 ปีพอดีนะครับ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้เปิดภาคสาขา ศิลปนิเทศซึ่งก็เป็นการขยายเรื่องของการเรียนดนตรีในระดับมหาวิทยาลัยครับคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆคนหนึ่งก็คืออาจารย์เพียงเพ็ญธนิชภักดิ์ซึ่งเป็นลูกของอาจารย์บรรเลงเนี่ยตอนนั้นท่านเข้าใจว่าเป็นรองคณบดีอยู่แล้วก็เป็นผู้ที่ ประสานงานทุกสิ่งทุกอย่างมากมายให้เกิดเรื่องของการสอนดนตรีไทยที่นั่นได้ทีนี้เมื่อหลักสูตรมีอะไรต่างๆเหล่านี้มีครูดนตรีก็เป็นส่วนสำคัญมากๆครับที่จะมาทำเป็น ผู้ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆเหล่านั้นตอนนั้นอาจารย์คุณหญิงชิ้นยังอยู่ก็ได้ปรึกษากันว่าเราน่าจะรวบรวมความรู้ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะแล้วก็ได้เชิญลูกศิษย์ลูกหาของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะหลายๆท่านเนี่ยให้มาสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับก็มีหลายๆท่านที่เข้ามานะครับมีครูสนอหลวงสุนทรคุณครูถุงเงินทองโตครูฉลากโพสันต้นครูหยดผลเกิดนะครับครู สุวิทย์แก้วกระมลนะครับครูเทอมสมานมิตร หลายๆคนเลยครับที่เป็นลูกศิษย์สายสำนักของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะและโดยเฉพาะทางร้องก็มี2ท่านครับคือคุณครูประชิดขำประเสริฐและคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมนั่นเองซึ่งก็เท่ากับว่านอกจากเพลงการของทางคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะจะได้ถูกฝากไว้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วเรื่องของทางร้องก็อยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันครับ ไม่รวมถึง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรซึ่งลูกศิษย์ของคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมคืออาจารย์กาญจนาก็ได้ไปวางรากฐานเรื่องของการร้องในรูปแบบของคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมที่ได้สืบทอดมาไว้ที่นั่นครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อ มาถึงช่วงระยะเวลาที่คุณครูองุ่นท่าน ถึงแก่กรรมนะครับท่านก็ได้ ลูกทายาทก็ได้นำเรื่องของโน้ตเพลงเรื่องของบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งมามอบให้กับมูลนิธิเพื่อที่จะ ทำการอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่ต่อไปครับหลายๆอย่างของที่เป็น ความสามารถหรือว่าผลงานของคุณครูองุ่นนั้นถึงแม้ว่าในวันนี้จะครบ100ปีแล้วแต่หลายๆสิ่งที่คุณครูองุ่นได้ทำนั้นก็ยัง ส่งผลเป็นลำดับขั้นต่อๆไปนะครับอย่างเช่นถ้าเผื่อว่าได้ฟัง ผมตีขิมเมื่อไหร่ไม้ขิมที่ถนัดที่สุดที่ผมใช้อยู่ก็เป็นงานของคุณครู องุ่นบัวเอี่ยมเช่นเดียวกันครับเราอาจจะดูว่า ดูไม่สวยงามเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของ หัวใจของเครื่องดนตรีหรือหัวใจของอุปกรณ์ดนตรีคือคุณภาพเสียงนะครับนี่เป็นไม้คู่มือที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมท่านได้เหลาไว้ให้นะครับรวมถึงเมื่อถึงวาระสำคัญต่างๆคุณครูองุ่นก็ท่านก็จะทำเครื่องดนตรีชิ้นเล็กๆมามอบให้ที่นี่นะครับมีซอมีขิมมีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ยังเก็บไว้ในปัจจุบันครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่า มรดกสำคัญที่สุดที่คุณครูองุ่นบัวเอี่ยมท่านได้ฝากไว้ก็คือการสร้างคน ท่านเป็นนักร้องรุ่นใหญ่แต่ว่าท่านใส่ใจในเรื่องของการสอนเด็กเล็กๆนะครับเพลงเด็กเล็กๆที่ได้ถ่ายทอดมาจากคุณหญิงชิ้นนะครับนำมาใช้อย่างมากมายวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเครื่องละครจากคุณหญิงชิ้นก็ได้นำมา ประดิษฐ์ใช้นะครับปรับใช้สร้าง สิ่งของต่างๆที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับท่านก็ประหยัดนะครับแล้วก็ใช้วิธีการแบบอาจารย์คุณหญิงชิ้นเนี่ย เสมอมาเรียกว่าแทบจะเป็นมือขวาของคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงเลยก็ได้ครับ สุดท้ายจริงๆแล้วผมคิดว่า มรดกสมบัติ ของคุณครูองุ่นที่จะสืบต่อไปนานเท่านานและที่สำคัญมากที่สุดในปัจจุบันคือการที่คุณครูองุ่นบัวเอี่ยมท่านได้สร้างคนไว้มากมายครับแล้วคนเหล่านี้นะครับจากที่เป็นศิษย์ศรทองนนทบุรีจากเด็กเล็กๆปัจจุบันก็ได้เติบใหญ่เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักดนตรีอาชีพเป็นผู้ที่ไปประกอบอาชีพในสาขาวิชาชีพต่างๆซึ่ง ผมก็ยังรู้สึกได้ในหัวใจว่าแต่ละท่านก็ยังมีดนตรีอยู่ในหัวใจ มีปณิธานที่จะสืบทอดความรู้ของทั้งคุณครูองุ่นบัวเอี่ยม และของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะอยู่ในหัวใจ แล้วก็เป็น กำลังสำคัญในการที่จะทำให้ดนตรีของเราเนี่ยมัน มีพื้นที่และสืบต่อไปอย่างสมภาคภูมิในปัจจุบันและในอนาคตครับ ขอร่วมรำลึกถึง 100 ปีของคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมอย่างสุดหัวใจครับ